ช่วงเนี้ยโควิดแพร่ระบาดล้างมือให้สะอาดต้องล้างกันที่ที่ ถึงแม้อยู่บ้านไม่ไปไหนแต่ก็อย่าวางใจระวังกันไว้ให้ดี ขึ้นรถลงเรือจำไว้หน้ากากอนามัยของมันต้องมี กินข้าวเรียกรถเดินห้างไอเชื้อโรคจอมกลางมันก็จ้องโจมตี Nettuno น้ำยาล้างมือของดีมีชื่อมาจากอิตาลี ทำกับข้าวเลอะแกงพริกเผาสองมือเหม็นคาวโอ้ยล้างออกดี สองมืออย่าเพิ่งโดนน้ำก่อนแต่กดน้ำยาก่อนแล้วถูให้ดี เลอะน้ำมันจารบีเหนียวเหนียวกดแค่นิดเดียวไม่เกินสามซีซี หน้ามือหลังมือง่ามนิ้วค่อยๆถูชิวๆไม่ถึงครึ่งนาที เสร็จแล้วค่อยเปิดน้ำล้างถูเพิ่มเติมบ้างก็จะล้างง่ายดี ล้างเสร็จก็เช็ดมือกันซะหน่อยเป็นอันเสร็จเรียบร้อยภายในหนึ่งนาที ของเขามีสารถนอมมือล้างแล้วนุ่มมือตูดเด็กเรียกพี่ยี่ห้อเนี้ยมีกลิ่นหลากหลายมีให้เลือกมากมาย super variety อัลมอนด์ลาเวนเดอร์ citrus ไม้จันทน์ hazelnut สูตรไหนก็ใช้ดี ช่วงนี้ต้องล้างมือบ่อยๆอะไรที่จำเป็นน้อยเก็บตังค์ไว้ก่อนเซ เอาตังมาซื้อ Nettuno ครีมล้างมือไฮโซแต่ราคาคุ้มดี ช่วงเนี้ยโปรดีถูกใจสั่งมาจัดไปส่งให้ฟรีฟรี
น้ำยาล้างมือ Nettuno จากอิตาลี ผสมเม็ดสครับจากเปลือกไม้เฮเซลนัทล้างคราบน้ำมัน ไขมัน กลิ่นคาวจากอาหาร เนื้อสัตว์ เครื่องปรุง เครื่องแกง หรือกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ต่างๆ ออกจากมือได้อย่างรวดเร็ว แถมยังมีสารถนอมมือล้างเสร็จแล้วมือนุ่มยังกระตูดเด็ก สั่งซื้อได้แล้ววันนี้